สวัสดีนักเรียนชั้นป .4 ทุกคนค่ะ วันนี้กลับมาพบกับครูทรายอีกแล้วนะคะ ในรายวิชาคณิตศาสตร์ค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ คุณครูจะมาสอนเรื่องการวิเคราะห์โจทย์ปัญหาการบวกและการลบค่ะ สำหรับก่อนหน้านี้นะคะ เราได้เรียนในเรื่องของการหาค่าของตัวไม่ทราบค่า ในประโยคสัญลักษณ์การบวกและการลบกันไปนะคะ นักเรียนพอจะจำได้ไหมคะการหาค่าของตัวไม่ทราบค่าในประโยคสัญลักษณ์การบวกเนี่ย เราอาจจะใช้ความสัมพันธ์ระหว่างการบวกและการลบนะคะ ส่วนใหญ่ถ้าการหาตัวไม่ทราบค่าที่เป็นส่วนย่อยนะคะ เราก็ใช้วิธีเอาส่วนรวมมาลบนั่นเองนะคะ ส่วนการหาค่าของตัวไม่ทราบค่าจากประโยคสัญลักษณ์การลบนะคะ เราต้องสังเกต2รูปแบบก็คือ ถ้ากรณีตัวที่ไม่ทราบค่าเป็นส่วนรวมนะคะ เราจะต้องนำส่วนย่อยเนี่ยมาบวกกัน นั่นก็คือตัวตั้งนั่นเองนะคะ หรือถ้าเกิดกรณีที่ตัวไม่ทราบค่าของเราเป็นส่วนย่อย เราหาได้โดยการเอาอะไรคะ ส่วนรวมลบกับส่วนย่อยอีกส่วนหนึ่งออกนะคะ นักเรียนพอจะจำได้ไหมคะ ความรู้ในส่วนของตรงนี้นะคะ เราจะนำมาใช้ในการแก้โจทย์ปัญหาได้ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ เราจะมาเริ่มในเรื่องของการวิเคราะห์โจทย์ปัญหาการบวกและการลบเป็นโจทย์ปัญหาที่เป็นพื้นฐานก่อนนะคะ เรามาดูตัวอย่างข้อแรกกันค่ะ คุณลุงซื้อจักรยานราคา 3,000 บาท ซื้อจักรยานยนต์ราคา 50,000 บาท คุณลุงจ่ายเงินทั้งหมดกี่บาท ในการทำโจทย์ปัญหานะคะ นักเรียนจะต้องอ่านโจทย์ก่อนนะคะ ให้เข้าใจนะคะ อ่านทุกตัวทุกประโยคทุกบรรทัดนะคะ ที่เขาให้มานะคะ จากนั้นให้เราสังเกตว่าโจทย์เนี่ยถามอะไรนะคะ คำถามมักจะอยู่ในวรรคสุดท้ายของประโยคนะคะ โจทย์ถามอะไร คำถามก็คือ คุณลุงจ่ายเงินทั้งหมดกี่บาท ถูกต้องไหมคะ นี่คือสิ่งที่โจทย์ต้องการจะรู้และถามเรานะคะ ต่อไปค่ะ โจทย์บอกอะไรเราบ้างคะ บอกอะไรบ้างคะ ส่วนที่เหลือทั้งหมดเลยที่นอกจากเป็นคำถามนั่นคือสิ่งที่โจทย์บอกค่ะ นั่นก็คืออะไรคะ ลุงซื้อจักรยานมาราคา 3,000 บาทนั่นเอง แล้วก็ลุงซื้อจักรยานยนต์มา 50,000 บาทค่ะ นี่คือสิ่งที่โจทย์บอกเรานะคะ ต่อไปค่ะเราจะหาคำตอบได้อย่างไร ซึ่งโจทย์ในข้อนี้ถามเราว่าคุณลุงจ่ายเงินทั้งหมดกี่บาท นักเรียนสังเกตคำว่า ทั้งหมดกี่บาทนะคะเราจะเห็นได้ว่ามีรถจักรยานนะคะ 3,000 บาท ราคาน้อยกว่าก็จะมีแถบสีที่สั้นกว่านิดนึงเห็นไหมคะต่อไปนะคะเป็นราคา 50,000 บาทของจักรยานยนต์จะเป็นแถบใหญ่สีส้มเลยเห็นไหมคะ ทั้งสองราคานี้เราอยากรู้ว่าลุงต้องจ่ายทั้งหมดเท่าไหร่ฉะนั้นเราต้องเอาทั้งสองแถบนี้มาทำอะไรกันคะ บวกกันนั่นเองถูกต้องไหมคะฉะนั้นเราอยากรู้ว่าลุงจ่ายเงินทั้งหมดเท่าไหร่เราก็ต้องเอาอะไรคะ 3,000 บวกกับ 50,000 นั่นเองค่ะ ดังนั้นเราสามารถเขียนประโยคสัญลักษณ์ได้ว่า 3,000 บวกด้วย 5,000 เท่ากับช่องว่างแบบนี้นะคะในการบวกนะคะเราจะตั้งจำนวนใดไว้เป็นตัวตั้งก็ได้นะคะน้อยกว่าหรือมากกว่าก็ได้ไม่มีปัญหาในเรื่องของการบวกเพราะการบวกสามารถสลับที่กันได้แค่เราวางนะคะเลขให้ตรงหลักเราก็สามารถบวกได้ปกตินะคะ ซึ่งเมื่อเรานำ 3,000 บวกด้วย 50,000 จะมีค่าเท่ากับ 53,000 นั่นเองค่ะ ดังนั้นคำตอบก็คือลุงต้องจ่ายเงินทั้งหมด 53,000 บาทค่ะ นักเรียนพอจะเข้าใจไหมคะไม่ยากเลยนะคะสำหรับโจทย์ปัญหาแค่เราอ่านนะคะทำความเข้าใจอ่านและนึกภาพตามไปด้วยค่ะ มาดูข้อต่อไปกันนะคะใบบัวมีเงิน 3,000 บาทคุณแม่ให้เงินอีกจำนวนหนึ่ง ใบบัวนำเงินที่มีอยู่และที่คุณแม่ให้ไปฝากธนาคาร 5,000 บาทคุณแม่ให้ใบบัวกี่บาท คุณแม่ให้ใบบัวกี่บาทโจทย์ข้อนี้เขาถามอะไรคะ คำถามก็คือ คุณแม่ให้เงินใบบัวกี่บาทถูกต้องไหมคะ ฉะนั้น เราจะหาคำตอบได้ยังไงคะว่าคุณแม่ให้เงินใบบัวกี่บาทเรามาดูกันค่ะใบบัวเนี่ยเดิมเขามีเงินอยู่ 3,000 บาทถูกต้องไหมคะ ประโยคต่อไปเขาบอกว่าคุณแม่ให้อีกจำนวนหนึ่ง และจำนวนหนึ่งนี่คืออะไรล่ะเรารู้ไหมคะ ไม่รู้ถูกต้องไหมคะนักเรียนสังเกตแถบสีเหลืองกับแถบสีส้มนะคะใบบัวมีเงิน 3,000 บาทแถบสีส้มนะคะแม่ให้เงินเพิ่มค่ะให้เงินเพิ่มแต่เราไม่รู้ว่าเท่าไหร่ถูกต้องไหมคะ แต่เงินทั้งหมดอะค่ะเมื่อรวมกันแล้วไปฝากธนาคารจะได้ 5,000 บาทนั่นเอง เห็นไหมคะมีส่วนย่อยและมีส่วนรวมค่ะเราจะเขียนประโยคสัญลักษณ์ได้ว่าอย่างไรมาดูกันค่ะ เราจะสามารถเขียนประโยคสัญลักษณ์ตามประโยคนี้เลยได้ว่าใบบัวมีเงิน 3,000 บาทเอา 3,000 ตั้งเลยค่ะ คุณแม่ให้มาอีกจำนวนหนึ่งใช่ไหมคะบวกอีกจำนวนหนึ่งค่ะซึ่งไม่รู้ว่าอะไรก็ใส่เป็นช่องสี่เหลี่ยมไว้หรือจำนวนที่ไม่ทราบค่านะคะ 3,000 บวกด้วยช่องว่างเท่ากับเท่าไหร่คะเท่ากับ 5,000 นั่นเองค่ะ นักเรียนคุ้นๆประโยคสัญลักษณ์แบบนี้ไหมคะนั่นก็คือการหาค่าของตัวไม่ทราบค่านั่นเองถูกต้องไหมคะ เรามาต่อค่ะ ใบบัวมีเงิน 3,000 บาทถูกต้องไหมคะ แม่เนี่ยให้มาอีกจำนวนหนึ่ง ช่องว่างเราไม่รู้นะคะและรวมทั้งหมดเนี่ยเอาไปฝากธนาคาร 5,000 บาทค่ะฉะนั้นค่ะมันเป็นประโยคสัญลักษณ์การบวกซึ่งมีตัวไม่ทราบค่าฉะนั้นตัวไม่ทราบค่าเราจะใช้ความสัมพันธ์การบวกและการลบโดยการเอาอะไรคะ ส่วนรวม ลบด้วยส่วนย่อยถูกต้องไหมคะส่วนรวมมากที่สุดคือ 5,000 ลบด้วยส่วนย่อยคือ 3,000 บาท 5,000 ลบ 3,000 ได้ 2,000 นั่นเองค่ะแสดงว่าคุณแม่ให้เงินใบบัวกี่บาทคะ 2,000 บาทนั่นเองค่ะเรามาลองดูว่าคำตอบที่เราหามาได้ถูกต้องหรือไม่นะคะ เราลองเอา 2,000 บาทแทนค่าในตัวไม่ทราบค่าดูนะคะว่าทำให้ประโยคสัญลักษณ์ของเราเป็นจริงหรือไม่ 3,000 บวกด้วย 2,000 ที่เราหามาได้เท่ากับ 5,000 จริงถูกต้องไหมคะฉะนั้น 2,000 ที่เราหามาได้เป็นคำตอบถูกต้องแล้วค่ะ เรามาดูอีกสักตัวอย่างหนึ่งค่ะ รถเก๋งราคา 854,000 บาทรถสปอร์ตนะคะราคา 1,200,800 บาทอยากทราบว่ารถสปอร์ตแพงกว่ารถเก๋งอยู่กี่บาท เขาถามอะไรคะอยากทราบว่ารถสปอร์ตแพงกว่ารถเก๋งอยู่กี่บาทถูกต้องไหมคะถามถึงความแตกต่างนะโจทย์บอกอะไรเราบ้างคะเขาบอกว่ารถเก๋งเนี่ยราคา 854,000 บาทส่วนรถสปอร์ตเนี่ยราคา 1,200,800 บาทนะคะ ทีนี้เราจะหาคำตอบได้อย่างไรมาดูกันค่ะ รถสปอร์ตราคาแพงกว่าเยอะมากเลยเห็นไหมคะเป็นแถบสีเหลืองนะคะ แถบนี้จะยาวกว่าเพราะว่าราคาแพงกว่าสังเกตไหมคะ จากนั้นมาดูอีกแถบหนึ่งค่ะเป็นแถบของรถเก๋งนะคะรถเก๋งราคาถูกกว่าก็จะสั้นหน่อยนะคะทีนี้เขาถามว่ารถสปอร์ตเนี่ยแพงกว่ารถเก๋งเท่าไหร่เราต้องการหาความแตกต่างถูกไหมคะเห็นไหมคะความแตกต่างระหว่าง2แถบของ รถสปอร์ตกับรถเก๋งเห็นไหมคะมันจะมีช่องว่างเหลืออยู่เยอะเลยอยากรู้ว่าแตกต่างกันเท่าไหร่ความต่างนี้เราสามารถหาได้โดยวิธีการลบนั่นเองค่ะ เมื่อเรานำมาเขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์นะคะ ก็จะได้ว่า 1,200,800 ลบกับ 854,000 เท่ากับช่องว่างนั่นเอง นักเรียนจะสังเกตได้ว่าเมื่อโจทย์เป็นประโยคสัญลักษณ์การลบนะคะ เราจะต้องตั้งอะไรคะจำนวนที่มีค่ามากกว่าเป็นตัวตั้งนะคะ ลบกับอีกจำนวนที่มีค่าน้อยกว่านะ 1,200,800 ลบ 854,000 จะได้เท่ากับเท่าไหร่คะ 346,800 นั่นเองนะคะ ดังนั้นนะคะ รถสปอร์ตราคาแพงกว่ารถเก๋งอยู่เท่าไหร่คะ 346,800 บาทนั่นเองค่ะ เป็นยังไงบ้างคะ โจทย์ปัญหาเนี่ยไม่ยากเลยนะคะ แค่นักเรียนอ่านและทำความเข้าใจนะคะ และลองเขียนแถบ ที่ใช้แทนแสดงการคิดดูนะคะ นักเรียนจะเข้าใจได้มากยิ่งขึ้นนะคะ มาดูอีกสักตัวอย่างหนึ่งค่ะ ตอนเช้าสมชายขายมะนาวได้ 65,215 ลัง ตกเย็นขายมะนาวได้เพิ่มอีก 18,000 ลัง สมชายขายมะนาวได้ทั้งหมดกี่ลัง ง่ายเลยใช่ไหมคะข้อนี้เขาถามว่าสมชายขายมะนาวได้ทั้งหมดกี่ลัง ทั้งหมดเลยแสดงว่าเราต้องทำยังไงคะ บวกกันนั่นเองถูกต้องไหมคะ ฉะนั้นเราเอา 65,215 บวกกับ 18,000 ก็จะได้ 83,215 นั่นเองค่ะ ดังนั้นสมชายขายมะนาวได้ 83,215 ลังค่ะ มาดูอีกสักตัวอย่างหนึ่งค่ะ ต้นกล้ามีเงิน 13,516 บาท ขุนมีเงิน 8,650 บาท ขุนต้องเก็บเงินอีกเท่าไหร่จึงจะมีเงินเท่ากับต้นกล้าคะ นี่คือคำถามค่ะ ขุนต้องเก็บเงินอีกเท่าใดจึงจะมีเงินเท่ากับต้นกล้า ต้องเก็บอีกเท่าไหร่คะ ถามถึงความแตกต่างแล้วถูกต้องไหมคะ ฉะนั้นประโยคสัญลักษณ์ข้อนี้ต้องเป็นการลบนั่นเองค่ะ 13,516 ลบกับ 8,650 เท่ากับช่องว่าง เมื่อลบกันจะมีค่าเท่ากับ 4,866 นั่นเองค่ะ ดังนั้นขุนต้องเก็บเงินอีก 4,866 บาทนั่นเองค่ะ ง่ายใช่ไหมคะ เก่งมากๆเลยค่ะทุกคน เรามาสรุปบทเรียนกันนะคะ ในการแก้ปัญหานะคะ การบวกและการลบทำได้โดยทำยังไงคะ เราต้องอ่านทำความเข้าใจโจทย์ค่ะ แล้วมีการวางแผนในการแก้ปัญหานะคะ ว่าควรจะใช้วิธีการใดมาแก้โจทย์นั้น มีการเขียนประโยคสัญลักษณ์ดำเนินการตามเพื่อที่จะหาคำตอบนะคะ และสุดท้ายเราก็ควรจะมีการตรวจคำตอบนิดนึงนะคะ ว่าคำตอบที่เราได้มาเนี่ยถูกต้องหรือไม่นะคะ ไม่ยากเลยนะคะนักเรียนของคุณครูเก่งอยู่แล้วทำได้แน่นอนค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ คุณครูก็มีงานมามอบหมายให้นักเรียนเช่นเคยค่ะ ให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดนะคะ หน้า 36 ถึงหน้า 37 ค่ะ มี 2 หน้านะคะ เดี๋ยวคุณครูมีตัวอย่างให้ดูค่ะ เรามาดูตัวอย่างกันนะคะ ตัวอย่างเขาจะให้โจทย์ปัญหาเรามานะคะ แล้วก็มีให้เราแสดงวิธีคิดเขียนประโยคสัญลักษณ์และหาคำตอบนะคะ ข้อที่ 1 พิษณุต้องการซื้อรถยนต์ราคา 1,500,000 บาท มีเงินอยู่แล้ว 768,000 บาท พิษณุต้องหาเงินเพิ่มอย่างน้อยที่สุดเท่าใดจึงจะซื้อรถยนต์ได้ หาเพิ่มอีกเท่าใดถูกต้องไหมคะ เราเขียนตามประโยคเลยค่ะ พิษณุเนี่ยเขาซื้อรถยนต์ราคาเท่าไหร่คะ ราคาที่ต้องการเลยก็คือ 1,500,000 บาทถูกต้องไหมคะ เดิมเนี่ยเขามีอยู่แล้วนะคะ ในแถบสีเขียวนะ 768,000 บาท ต้องหาเพิ่มอีกเท่าไหร่ต้องหาเพิ่มอีกเท่าไหร่ ยังไม่รู้ถูกต้องไหมคะ เราหาได้โดยยังไงคะ ลบนั่นเองถูกต้องไหมคะ 1,500,000 ลบด้วย 7,600 ขอโทษค่ะ 768,000 เท่ากับช่องว่าง ฉะนั้นเมื่อลบกันแล้วจะได้เท่ากับ 732,000 นั่นเองค่ะ นี่คือตัวอย่างนะคะ นักเรียนทำทั้งหมด 2 หน้านะคะ นักเรียนของคุณครูเก่งอยู่แล้วทำได้แน่นอนค่ะ เมื่อทำเสร็จเรียบร้อยแล้วก็เหมือนเดิมนะคะ ถ่ายรูปที่ชัดเจนนะคะ แล้วก็ส่งงานมายังไลน์ส่วนตัวของครูทรายค่ะ สำหรับวันนี้คุณครูต้องลาไปก่อนนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ